สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริษัท D Production นะคะ อยู่กับคุณลูกค้าที่ได้ติดตั้งเครื่อง CNC Machining Center เครื่อง 3 แกนรุ่น VMC 850II กับทาง Brand Hision ที่ทางโอต้าเราไปนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสิริชัยเดี๋ยว
สวัสดีครับบริษัทดีโปรดักชั่นเองก็ผลิตเกี่ยวกับ ชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องจักรกลในอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ ทั้งของยานยนต์ด้วยครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์ 091 ครับ 873 1636 ครับผม
ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเข้าสู่ช่วงคำถามกันบ้างนะคะ ทางโอต้าเราได้มีการจัดกิจกรรม Open House เนาะก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยสอบถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเครื่อง CNC Machining Center รุ่นนี้เข้ามากันเยอะมาก ๆ เลย ข้อแรกเลยก็คือลูกค้าสงสัยว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยสามารถเทียบสเปคกับเครื่องแบรนด์ไต้หวันได้ไหมคะ
อ๋อได้สบายเลยครับเพราะว่าผมก็ใช้งานมา2 ปีแล้วปัญหาก็ยังไม่มีและความนิ่งของเครื่องจักรก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ โอเคเลยครับผม
แล้วก็พูดถึงในด้านระดับราคาค่ะ ราคาระดับนี้เนี่ยลูกค้าสงสัยว่าเอ้ยทำไมราคามันคุ้มค่ามากๆเลย แบบตัวเครื่องมันจะมีความคงทนไหมใช้งานได้นานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับผมเครื่องจักรนี้ผมใช้ลองดูมาจากหลายแบรนด์หลายยี่ห้อตั้งแต่ ก่อนๆมาก็ถือว่าแบรนด์นี้ก็รับประกันได้ครับว่าใช้ดีเพราะว่าใช้งานมา2 ปีก็ยังไม่เจอ
อืม
เพราะความละเอียดอะไรก็ยัง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับตัวนี้
ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์กับงานลูกค้าด้วยทั้งในราคาแล้วก็ความคงทนเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วพูดถึงในด้านไฟแนนซ์ค่ะทางโอต้าเรามีการ support ลูกค้าอย่างไร หรือว่าลูกค้าได้มีการผ่อนตรงกับทางบริษัทเราไหมคะ
ครับผมก็ผ่อนตรงกับทางโอต้าเลยครับเพราะว่าทางโอต้าก็ให้ มีหลายรูปแบบในการผ่อนชำระในการ วางเงินดาวน์ต่างๆก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ ของผมเองก็ผ่อน3 เดือนผ่อนครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็ถือว่ายังมีเวลา ในการ หาเงินประมาณนั้นนะครับ ช่วยได้เยอะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะ
ก็ ถือว่ายืดหยุ่นมีความ flexible เนาะในการด้านไฟแนนซ์ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ทั้งผ่อนตรงกับทางโอต้าเราเอง
ครับ ใช่ครับ ครับ
หรือว่าเรายังมีผ่อนตรงกับทางโรงงานของ Hision ด้วย ใช้นามบัตรเพียงใบเดียวก็สามารถยื่นให้ทางฝ่ายขายพิจารณาเบื้องต้นก่อนได้ค่ะลูกค้าใช่
ครับผม
แล้วก็พูดถึงในด้านของ service ค่ะบริการหลังการขายทางโอต้าเราเนี่ยมีการ support ลูกค้าอย่างไรคะ
มีอะไรเขาก็ให้คำปรึกษาดีเกี่ยวกับน้ำมันเกี่ยวกับลมอะไรต่างๆที่ ตั้งจากส่วนตัวเครื่องจักรเองตอนนี้ก็ปัญหาหลักๆก็ยังไม่เจอก็เลย แต่ service ในการเข้ามา maintenance อะไร cleaning ก็ถือว่าโอเคครับ after service เขา ดีครับผม
ก็มีลูกค้าได้มีการใช้บริการ service ออนไลน์ใน LINE Group ด้วยไหมคะ
ครับในราย
ก็คือมีการแจ้งปัญหาเบื้องต้นเข้าไป
ครับ ครับใช่ครับผม
ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดว่า เบื้องต้นแก้ปัญหาไม่ได้ยังไงก็มีทีม service จะเข้ามาถึงหน้างานเลย
ครับใช่ครับผม
ก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์เนาะลูกค้า
รวดเร็ว รวดเร็วครับ ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจเลือกซื้อ CNC Machining Center Brand Hision กับทางโอต้าเราคะ
ผมเปรียบเทียบดูจากหลายเจ้าหลายแบรนด์นะครับก็ถือว่าราคาก็โอเคแรกๆก็ยังไม่กล้าตัดสินใจแต่ ดูจากอะไรต่างๆก็มาเปรียบเทียบกันดูก็ถือว่าแบรนด์ Hision ก็ตอบโจทย์ครับใช้ได้ถือว่าดีเลยตอนนี้ก็ยังเครื่องจักรก็ยังนิ่งกริบอยู่ ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรหนัก
ก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งในด้านฟังก์ชันคุ้มค่าในด้านของราคาแล้วก็ตัวเครื่องมีความคงทน
ๆมั่นใจได้ครับ ครับ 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 ครับใช่ครับผม
แล้วก็ทั้งอีกทั้งมีด้านไฟแนนซ์ที่ support ลูกค้าด้วยเนาะก็เลยเลือกตัดสินใจเลือกซื้อกับทางโอต้าเรา
ครับ ครับใช่ครับ สบายแล้ว ครับใช่ครับผม
ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับบริษัท
ครับ
D Production
สติโปรดักชั่นก็หลักๆก็งานอะไรเครื่องจักรกลงานซ่อมงานสร้างผลิตเครื่องจักรใหม่และ modify เครื่องจักรเก่าประมาณนี้แหละครับถ้ามีใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์ 0918731636 ครับผมสิริชัยครับ
ค่ะติดต่อได้โดยตรงเลยเนาะกับคุณสิริชัยก็ลูกค้าท่านใดสนใจอยากผลิตงานเกี่ยวกับเครื่องจักรอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอะไหล่พวกงาน
ครับ ครับ
part เนาะก็สามารถ contact มาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณสิริชัยมากๆนะคะที่เป็นเกียรติได้มาให้ความรู้ในวันนี้แล้วก็ได้มาให้ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับลูกค้าถึงลูกค้าที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
CNC Machining Center อยู่เนาะ
ถ้ามีข้อสงสัยอะไรถ้า
ค่ะ
ไม่มั่นใจก็เข้ามาดูเครื่องจักรได้ที่โรงงานนี้ได้ครับ
คุณสิริชัยก็ยินดีให้บริการลูกค้า
ถ้าจะ ครับยินดีให้ครับปรึกษาก่อนตัดสินใจจะซื้อประมาณนั้นได้ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ